สบายดีย,ดยินดีด้ตอนทับเขาซูสองนังหน่อยแชแนลวันนี้มัอยู่กับอ้ายเนาะสบายดีกองเนี่ยสบายดีว <c oughs> ัอนี้นังหน่อยพามากินตำกุ้งสดปน้อน,นี้วัตถุดิบเหอมกุงสส้งสดเขาหล่างใส่โซดาสะอาดคักเนยแบบแซนด์นก่อนเย็นๆเลยนี่พักแก่มเข้ากับมีนี่มักแตงพักสลัดเลยกับพักสี่ตัวนี้แสบแห้งนังหน่อยมักที่สุเดเลยกัมักมะฮะเลยกัน,นี้แม่นบักหุ่งเลยกัแครอทห้าสิมาดตำใส่กุ้งสดมาตำกันเลย แต่ว่าห้าต่ำบักพล็กแล้วเลยเนาะเพราะว่ามันสีอะไรนะแบบว่าโตมันสีสันๆก็ได้แบบต่ำใบถามาเพีงสิปาดอันนี้นะเฮ็ดคือเผันสีกีดได้ผ่ดปาดแบบมหาหันต่ำมาใส่บักเลนบักเลนหน่อยบวานห้าแต่บร,เริเวนของห้าดอกห้าไปสื่อมาเอิ๊กเอิก๊ก,กมิดเนาะเหมือนี ท้าด่ายมะกอ,อกมาตอนไปกินอันตำมะคุงอยู่ทาแขกข้าใส่บอกกอ,อกคือว่าเซ่บเสบ,สบ,สบเห็นก็นได้ซื้อมาตำใส่มาสีเสบคือเขาบอกมันเดากออกแบบมันหวานเวลากินหนาแล้วมันสะแบบแสบนะแบบกินกับเกลือดีกับซสบเวลาไปกินหนมามันมันสีหวานอหวานอยู่ในหุง่งออกเเอาใส่ในมันเลยเนะาะก็ใส่ในมันอยู่ตัวเนาะ แ่บหล่นมาเนี่ยปุ๊บจะได้ปะใส่บนในมนเลยเราประกอบมาหลาแ่แเก็บลายด้วยตเพชรเพชรตัดแนวไปมีเป๊ะมันนางเฝ้า สมหมดอ่งเตรียมก่อนสเปรดลดหนามเข้าขึ้นมาหาเอเถอะลุงมาหอลงุงก่อนทรงทองก็ะจะได้ว่าสันสันสีสัน้องปี มึงก็แคลอดอันคบห้ากินเท่าไ่ก็ยังอยู่คือเเ้าอ่ะขันาต่ำหมวกผีในแห้งสีนวกก็่นนี้เพระาะว่าโต๊ะมันเด็นผืนๆแน่เท่ากับมัต่ำหลีต่ำนี้แดดดัวอยู่รุมน้องเลย บอกล้วที่น่ะมันเหลือจะตุกค,ค่ะอืมกุงกงกงเอาหัางว่าสีวกวรึ่งหนึงืห็นลวกหมท่านเด่ะมาท้านเลยอะเอาแบบสดสดเลยรึ้นตาเออรึ่งโตเนี่ยทิมขมันสีหลบมันจะได้กับโอ้โหพอดีกัดกินเลยค่ะนี่เนูมันเจ็บฉี่ลว่า ดีใช่ไหอีกเป็นแบบเอาโค้ไงมากกระบอกต้นตีนเนี่ยมันบกเข่ากันเป็นจังไรมันนั้นบอกแล้วเอามันออกไปก่อนปีจะยุ่งมากว่านี่ปีพอจะไปอยู่เลยทำแล้วกินกันเลย สีแก,สแกนมากองว่านุ่มเบาบอกบ่ใส่เลยโอ้ยมึงตีผเป็นต่กินบ่ามาๆมๆามากินกนเลยเหนป่ามหานกินหดเองแลละมะละออนม<า>กับกุ้งสดเทากันม่กินกันอีกนอนเบื่ออิส่ยก็อีกว่าเตียเนเลียน ở đấy, เปลือกมันก็นจะกคมๆเนาะ แจมต้องตำอม,มากจ๊มสูรไหมทีม่จริงมันสูดจรโดในเข้าพอมาตำไปนหน่อยกินอะไจรจ้ง แดดนี้แดดเลยนะมังอมนังไงเอหม่อันกะมกมากเร่อย

นั่นว่าในปากอย่านั้นมันมีนก ต่ำขาตัวเองเพดะเห็นหัวหน่อยเป็นจอบสองเหมือน คนกินเพจบ่ได้แต่มาเสือกตามเพจคอยากก็ไปนหน่อย <laughs> ừ. Nhưng mà ở cho bỏ ừ. Nhận cho thịt này ở ừ. Xuống đâu nhà này xuống đấy ừ. Ừ. <cười> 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 我呀。<Why? laughs> เจสซี่สูปปับาร์ดอม่ะจ่หายแลอยากนอนจนอยากหาย <laughs> <c oughs> ิปปี้อยากกินน้ำคาวเหรอถือผ้าถองอุงใหญ่ แผดหอกเลยเนะี่ยไม่กินสมอ,อ่โอเคลไล่เบาไว้ขาตัวเองสัดๆเลยแผดแผงมาแผแต่เพดยังนึง่งโมเพ็ดมันกับโมแสนนะ พวกกินม่อกีมาทำยังไงมึงเหรทำยังไงทำยังไงครับสุดท้ายอืมเพ็ดแหกันนะกลับว่ามาทำนี้เนาะเข้าแบบน้อยๆตำกุ้งโซ่ให้กิน ให้เบิรงซทาบประมะไไกินเราคือสิบวอะไกินนะพ่อก็ให้ชิมเป็นเพจบางทีมันไม่ใช่เพจสน,นิยนะแบบสมบัติตำขาตัวเองเออนื้อกลับต้องมาสนียขอบใจที่แบบว่าติดตามน้องหน่อยและกันเบิรงคลิปนี่ของน้องหน่อยเด้อขอบใจท,ที่ติดตามกันมาตลอดเด้อขอบใจบ๊ายบายขอบใจได้เลบ๊ายบาย